Porsche Cayman เจ็ดหนึ่งแปด จี ที โฟร์ และสีที่คุณได้เห็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่สี wrap นะ แต่เป็นสี Paint to Sample Mint Green กันชนหน้าดีไซน์ จี ที โฟร์ ไฟหน้า พี ดี แอล เอส เครื่องยนต์ หก สูบขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร เอ็น เอ จับคู่เกียร์ พี ดี เค เจ็ด สปีด กรองอากาศ บี เอ็ม ซี พร้อมจูน stage สอง ไฟท้ายออปชั่นพิเศษ Tint Tail Light สปอยเลอร์ดีไซน์ จี ที โฟร์ ท่อไอเสีย Capisto Full System พร้อม header Capisto ล้อ จี ที โฟร์ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว จับคู่ยาง Michelin Pilot Sport Cup ทู เบรก Porsche Ceramic มาพร้อมกับคาลิเปอร์สีเหลือง โช้ค เค ดับเบิลยู วี สี่ Cup Sport ภายในหนังสีดำสลับ Alcantara Stitching สีขาว เบาะคาร์บอน bucket seat และคันนี้เลือกออปชั่นพิเศษเป็น Roll Cage trim ภายในคาร์บอนไฟเบอร์ พวงมาลัย Alcantara Porsche Cayman จี ที โฟร์ คันนี้เป็นรถในปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์พูดไปอย่าตกใจ ไม่ถึงพัน พร้อมกับ wrap ฟิล์มใสรอบคัน สนนราคาที่ สิบสามจุดหก ล้านบาทเท่านั้น สนใจก็ติดต่อมาได้เลย